นี่
โอ้โหเป็นไง ถ้าเป็นปกตินี่คือเป็นสายประกวดนี่คือฝืดนะ
ครับ
ครับฝืดมากนะครับคันนี้คือลื่นมากนะไล่ลูกปืนมาดีมากนะทุกคนนะ
เป็นกับคนทำครับ
ว้า นะใครทำให้คันนี้
ทำเองครับทำเอง
ตอนนี้ยูโรมีฉายาใหม่แล้วนะทุกคนนะ ฉายาเราชื่อเลยนะ
มันบ่แรง <laughs> อู้จียังไม่เคยครับแต่ว่าหน้าไม่เคยครับ
ยังไม่เคยเนาะ หน้าไม้เท่าไหร่
จมเลย
จมไม้เลย
แมนส่งเส่งได้แหละ
เย็ด เค
เอาเลย
โอเคผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมเช่นเคยนะครับ JTKT Channel นะจ๊ะน้องๆ
Okay.
ก็สำหรับวันนี้นะครับทุกคนนะผมจะพาทุกคนมาชมนะครับเป็นเวฟ110i นะครับบอกได้เลยว่าคันนี้ไม่ใช่ทรงเซ็งนะไม่ใช่ทรงเซ็งหรือทรงเชงอะไรนะครับทุกคนนะคันนี้เป็น110i นะฮะสีแดงแก้วนะครับบอกได้ว่าทรงสวยมากนะครับเป็นแนวสไตล์ที่แบบว่าสายประกวดแล้วกันนะครับนะขี่ไปเรียนนะครับเน้นขี่ไปเรียนแบบสวยๆนะครับเดี๋ยวให้ยูโรพาไปดูนะครับว่ารถคันนี้ทำอะไรบ้างนะครับ
Okay.
สวัสดีครับ <laughs> ครับ
สวัสดีครับยูโร คันนี้เป็น
เบ 110ไปครับ
110i อันนี้ปี
ใช่ครับ
2014 เนาะ
แมนแมนแมน
นี่โอ้โห คันนี้คือมาแบบ สวยเลยนะครับคือสวยเลยนะคันนี้นะนี่ดูดิโอ้โห คร่าวๆน่าจะหมดเยอะนะ ใช่ไหม
เยอะอยู่ครับ
นี่
ประมาณ2-3 หมื่นครับ
2-3 หมื่นอยู่นะคุณโนนะเดี๋ยวให้ดูรถก่อนรวมๆนะครับทุกคนนะ นี่ โอ้โห นะครับมีคนนึงเคยถามนะครับไม่นานหรอกนะครับเขาบอกว่าผมเนี่ยกับยูโรเขาบอกว่าหน้าเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันตรงไหน เหมือนกันไหมทุกคน นะครับนี่เขาบอกว่าหน้าเหมือนกันนะครับเขามาถามหาเจ้าของช่องนะแต่เขาคิดว่ายูโรเป็นเจ้าของช่องนี้นะทุกคนนะนะครับมาเดี๋ยวให้ยูโรพาไปชมนะครับว่าทำอะไรบ้างนะครับมาเริ่มจากชุดบนยูโร
มีแคปลาน้ำครับ
นี่เป็นแคปลาน้ำ
Okay.
ครับสั่ง
อันนี้เป็น 3D
ครับ
นี่
ของแท้จากลาซาด้าครับ
คาร์บอนนากาน่าอย่างดีเลยนะ
<laughs>
ครับดูเดี๋ยวโอ้โหเป็นไงเรานะมีลอกด้วย นี่
ของแต่งครับของแต่ง
มีแถมลอกด้วยนะโอ้เป็นไงอย่างเฟี้ยวแล้วก็มีปั๊ม
ครับ ปั๊มตู้ปลาครับ
อันนี้เป็นตู้ปลา
ใช่ครับนี่
สวยอันนี้แท้ไหม
ของปลอมครับ
ปลอม
<laughs>
แท้เมืองจีนอีกแล้ว
แท้แต่งครับแท้แต่ง
แท้แต่งเนาะอันนี้เป็นสีทอง
ครับ
นี่นะครับมาชุดล่างทำอะไรไปบ้าง อันนี้เป็นปั๊มอะไร
ทำอะไรวะลืมแล้ว
ปั๊มเมาส์ นี่นะฮะอันนี้เป็นเมาส์เนาะอันนี้เป็นเรเดียนเมาส์นะทุกคนนะ
ไม่ใช่เมาส์ธรรมดาแล้วครับ
เมาส์อะไร
เมาส์แต่ง เมาส์แต่งกันนะ
เมาส์แต่งกันนะ
แล้วก็เก็บน็อตทองครับ
อันนี้เก็บเนื้อทองทั้งคันเลย
ใช่ครับ
ว้าวดูสวยสวยมากนะทุกคนนะคือลงตัวนะครับคันนี้คือออกแนวแบบ จะออกกึ่ง
แบบ
clean เนาะ
ใช่ครับ
Okay.
นี่นะเพราะว่าคุมโทนนะครับอันนี้เป็นทรงสายประกวด
ทรง ครับ
Nope.
นี่ขี่ไปเรียน
คล้ายๆทรงเดิมครับ
เนาะ
ครับ
ทรงเดิมแบบ เฮ้ยดูดีอ่ะง่ายๆคือมันสวยแหละนะครับนะเนาะแล้วก็จะมีบังโคลนหน้าด้วย
ครับ
อันนี้เป็นบังโคลนหน้า Kevlar เหมือนกัน
ใช่ครับ
ดูโอ้โห คือแบบเน้นแบบเป็นสีดำ
ดำแดง
ดำแดง
ส่วนดำแดง
เนาะดุๆนิดนึงนะครับแต่ออกคลีนนะทุกคนนะครับย่างเป็นเบอร์อะไร
เป็นเบอร์
50/100
50/100 ขอบ 17 นี่
นี่ อันนี้เป็นแก้มสูงนะทุกคนนะ แก้มสูงเบอร์200เนาะ
Okay.
ครับ
ก็ตีเป็นเบอร์200ปกตินะครับ
แล้วก็มีจานนิชชินด้วยครับ
นี่อันนี้มีจานนิชิน
ครับ
นี่นะครับ
จาน ลูกปั๊มด้วยครับนี่
อ๋อนี่สารลมปั๊มด้วย
ครับ
ว้าวคือใส่ปกติมันไม่ได้เหรอ
ลื่น ไม่ได้ครับมันติดปั๊มเบรก
อ๋อมันจะติด
ครับ
ตรงนี้
ครับ
อ๋อมันจะชนนะครับถ้าเราจะใส่แบบปกติมันต้อง
ใช่
ได้เจียปั๊มออกเนาะ
ใช่ครับ
นี่นะครับโอ้
ลื่นด้วยเด้อันนี้นะ
Okay.
ลื่นเหรอ
ครับ
ไหนหมุนดูดิ
นี่
โอ้โหเป็นไง ถ้าเป็นปกตินี่คือเป็นสายประกวดนี่คือฝืดนะ
ครับ
ครับฝืดมากนะครับคันนี้คือลื่นมากนะไล่ลูกปืนมาดีมากนะทุกคนนะ
เป็น
ว้า
Okay.
ครับคนทำครับ
นะใครทำให้คันนี้
ทำเองครับทำเอง
เป็นไง
รถเพื่อนรถเพื่อน
รถเพื่อนนะโอ้โหดูอย่างเฟี้ยวเลยล้อ
ล้อมันของ
คอมดาว
คอมดาวครับอันนี้
วะดูดิ
คอมดาวตัวเก่า
อย่างสวยเลยนะครับแต่บินหมดแล้วนะยูโรมัน งัดบ่อย
เฮ้ยบ่แมนบ่แมนล้อมือสอง
<laughs> เอาเหรอนึกว่ามึงไปงัดของมันจนหมุนไปแล้วนะครับ
ไปหมุนอีก
ไปหมุนเลยนะครับ
ไปหมุนมันมา
หมุนด้วยปุ้ยเลยนะ
อันนี้เขาเรียนช่างยนต์ครับเขางัดเองอันนี้
นี่เขาก็ทำเอง
ใช่ครับ
นี่นะครับ
Okay.
ก็ ทุกคนตอนนี้ยูโรมีฉายาใหม่แล้วนะทุกคนนะ ฉายาเราชื่อเลยนะ
มันบ่แรงมันบ่แรงมันบ่แรง
<laughs> ยูโรมันแรง ใครตั้งให้ว่าชื่อนี้ปะ <laughs> นะครับโอ้ยูโรมันแรงเนาะ
A few moments later.
นี่นะครับโอ้โหคือดอกยางเหลือเยอะมากนะทุกคนนะดูที่เครื่องกันบ้าง เครื่องทำอะไรไปบ้างคันนี้
ก็มีสเต็ป53ครับมี
สเต็ป 53
ครับชุดบนหมดเลย
ว้าว
แต่ยังไม่จบครับ
ยังไม่จบ
ขาเรือนแล้วก็หัวฉีดครับ
Okay.
อ๋ออันนี้คือต้องแก้อยู่
ใช่ครับ
ถ้าสภาพอย่างนี้คือเคยส่งจีไหม อยู่ที่เท่าไหร่
อู้จียังไม่เคยครับแต่ว่าหน้าไม่เคยครับ
ยังไม่เคยเนาะ หน้าไม้เท่าไหร่
จมเนี่ย
จมไม้เลย
แมนทรงเซ็งได้แหละ
เย็ด เค
จะเป็นทรงเซ็งจมเลยเด็ก
ว้าวเป็นไงทุกคนช่างยูโรอ่ะฝีมือไม่ธรรมดาเนี่ย
อาจารย์ดีอาจารย์ดี
โอ้โหอาจารย์ดีนะบอกเลยนะครับ
แล้วก็มีน็อตทองครับใส่น็อตทองทั้งคันเลย
อันนี้เก็บน้ำทองด้วย
เก็บทั้งคันเลยครับ
วะ เป็นไงเดี๋ยวให้ดูคือหน้าไมค์คันนี้มัน160นะเฮ้ย
ดู แต่ตอนนี้ วิ่ง80ครับ เพราะว่า
เพราะอะไร
มันบ่แรง
มันแรง เป็นไงยูโรมันแรง นี่นะครับทุกคนนะโอ้ชุดสีเป็นสีแดงแก้ว
ครับ
ว้าดูดิสดมากเลยทุกคนดู แบบสวยอ่ะบอกเลยโอ้อันนี้คือมาช่างเดียดเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้เดียดยุทธยา
แต่ว่ารถยังไล่ไม่จบครับ
ว้าวเป็นไงแล้วมีเคปลาตรงนี้ด้วย
ครับ อันนี้จะเอามาผ่าเครื่องใหม่ได้นี่ครับ
ดู อันนี้มาทำไม
ครับ
บ้า
Okay.
อย่างเฟี้ยวอะครับน้องๆบอกเลย
จะเอามาแก้งานไหมครับ
ดู
โอ้
เฮ้ย กูเหนื่อยแช่กับมึงเหลือเกิน <laughs> มาท่อ
<laughs> ก็เป็นของอะไรไม่รู้
ลาซาด้า
ใช่ครับเพื่อนผมซื้อมา
ไม่รู้ ชานสปีดเนาะนะครับก็
ครับ ครับท่อไล่ได้นี่
นี่ดูดินะครับท่อก็เป็นชานสปีดเนาะทรงเดิมนะครับ
ทรงเดิม
ดูมีขอบท่อเป็นเจาะด้วย ว้ายังเฟี้ยวคือสีแดงเยอะมากนะคันนี้นะ พักเท้าก็แดงนะครับดูข้างหลังก็แดงนะ
สายเบรกสายเบรก
สายเบรกก็
นี่
แดงนะโอ้โหแถมเบาะมันยังแดงอีกเอาโอ้โหมึงจะแดงไปไหนวะเฮ้ย คือชอบสีแดงขนาดนั้นเลยนึกไงวะเฮ้ยเจ้าของมันเนี่ย
ข้างหลังก็มีโช้คหลัง
ข้างหลังมีอะไรบ้าง
โช้คหลัง
อันนี้เป็นชัยโย
ครับ
อันนี้แท้ไหม
ของปลอมครับ
ของปลอมอย่างเงี้ย
<laughs>
ข้างหลังเป็น ดุมเดิม
เดิมๆครับแท้เลย
นี่มีมือลิงเนาะสีแดงนะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นดีกว่านะครับ
นี่ มือลิงไม่ใช่มือลิงธรรมดาเลย
นะมือลิงเลย
มือลิงแตก
ติดปากเหลือเกินนะสงสัยจะดูโจโซเชียลเยอะนะกูดูทรงเลยเนี่ย
FC เลยครับ FC เลย
เนาะ นี่เดี๋ยวพาไปหาสักวัน
นี่
นะครับเดี๋ยวจะพาไปเนาะ
ข้างหลังแล้วครับ
ข้างหลังโอ้มีนี่ด้วยทุกคน ข้างหลังมีอะไรด้วย
เอาเร็ว มี Kevlar ครับ
อันนี้เป็น Kevlar
นี่
โอ้ทะเบียนสวยมากว่ะ
<laughs>
ดู
Okay.
2228แล้วก็มีไฟด้วย
ครับไปท้ายโปรเจคเตอร์เด้
ว้า เดี๋ยวเปิดดูดิเปิดดูดิ โอ้กูนึกว่า Transformer เฮียโอ้โห ยังเฟี้ยวดูไฟเลี้ยวดิ
นี่
โอ้มีผ่าหมากด้วยว่ะเย็ดเคเป็นไง โอ้โหอย่างจ้าบอะครับน้องๆ โอ้โหเฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัดดู
พอแล้วพอแล้ว
สุดมากสุดมากสวยมากมีกระตกด้วย
ครับกระตุกนี่ครับ
อันนี้เป็นกระตกเลดเนาะ
สั่งมาจาก Lazada ครับ
อีกแล้ว <laughs> คันนี้ลักษณะกันเลยหรือเปล่าวะเฮ้ย
ครับ ใช่ใช่ทั้งคันเลยพี่
นะครับ นี่ฝั่งนี้มีอะไรบ้าง
นี่ แล้วก็
ฝั่งนี้ก็คล้ายๆกัน
มี โซ่สเตอร์สีแดงครับ
สีแดงหรือสีดำ
สีแดงนี่ไง
สีแดง
แต่ตอนนี้เป็นสีดำแล้วครับ
สีแดงคือแบบเขม่าเต็มเลยนะโอ้โหเช็ดบ้างล้างบ้างก็ดีนะเฮ้ยเจ้าของรถนะนะครับ
Okay.
มีสวิงอาร์มด้วย
ครับเป็นของ
อันนี้เป็นของ
หน่วยเมียนบัว
หน่วยเลสซิ่ง
หน่วยเลสซิ่งครับ
นี่หน่วยเลสซิ่งโปรเจกต์นะครับทุกคน
Okay.
ครับ
อันนี้เป็น arm เจาะนะ
แมน
ครับไล่เบาด้วยเป็นไงยังเฟี้ยวครับบอกเลยเนาะแล้วก็จะมีอะไร
แล้วก็มี
ข้างนี้ฝั่งนี้มีอะไรบ้าง
ขาเกียร์ครับ
อันนี้มีขาเกียร์เท่ๆแล้วก็มี
แมนครับขาเกียร์เท่ๆแล้วก็ขอบสเตอร์
แล้วมีครอบสเตอร์ด้วย
Kevlar หน้าเหมือนเดิม
นี่ฝั่งนี้ก็ไล่น้อยเหมือนกัน
นี่
อันนี้มีขาตั้งเลสนะครับแล้วก็ขาคู่
ครับ
เป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับดูดิ
ใช่ครับ แล้วก็อะไรน็อตเก็บน็อตมาครับ
โอ้โห เก็บน้อยเหมือนกันนะครับคันนี้คือทรงสวยมากนะเดี๋ยวให้ดูทรงฝั่งนี้นะทุกคนนะ นี่ เป็นไง อู้คือแดงแบบแดงจริงๆนะแดงทั้งคันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ยูโรสตาร์ทฟังเสียงหน่อยคันนี้เสียงท่อเป็นยังไงบ้าง
ครับ นี่ เอ้า
อันนี้ออกนุ่มๆนะ นี่นะครับ
อันนี้เป็นแบบ หมกก็ได้เปิดก็ได้ครับนี่ดู
อ๋อมีหมกอ๋อนี่
สองระบบสองระบบต่อสองระบบ
ไหนลองนี่
ไม่ได้เอาประแจมาครับ <laughs> ใช่
อ๋อไม่เอาประแจมา อันนี้คือแบบปิดเหรอหรือแบบเปิด
ตัวนี้น่าจะเปิดครับ
อันนี้เปิดอยู่
ครับ
อ๋อนี่เข้าด่านก็คือขันปิดได้ด้วย
ครับ
เย็ดเคเป็นไงลองเมื่อนิดนึง ไม่ต้องดังมากนะ โอเคนะครับอันนี้เป็น ไส้ตะแกรงนะครับออกนุ่มๆเนาะ นี่นะครับทุกคนนะ
ใต้เบาะเลย
มีใต้เบาะด้วย
ครับ นี่
ใต้เบาะมีอะไรวะ
มีเทปดำครับ
<laughs> ไขควงด้วยไหม
ใช่ครับไขควงด้วย
มีไขควงด้วยนะทุกคนนะ
แล้วก็ดีเลย์ปั๊มติ๊กครับ
อันนี้คือปั๊มติ๊กแต่งเหรอ
ใช่ครับดีเลย์ใส่ดีเลย์ปั๊มติ๊ก
อู้มีใส่ดีเลย์ด้วย
ครับ
หมกชิบหายว่ะเฮ้ยคันเนี้ย
โมเมนให้ ปั๊มติ๊กมันขึ้นมันโมหัว3 บาทเลยใส่
อ๋อ
ให้มันเสถียร
<laughs> นึกว่าหมกนะครับโอ้โหทุกคนนะ
ปั๊มติ๊กมันสิพังแล้ว
นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวให้ยูโรปิดคลิปให้นะครับทุกคนนะ
อย่าลืมกดไลค์ซับสไครต์ติดตามน้ำเด้อครับ
ใส่คาอยู่อ่ะ
ใส่หัวไข่อย่างเดียว
<laughs> โอเคก็ด้วยก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้แล้วกันเนาะ
รอชมเวฟทรงเชงผมด้วยนะครับ
นี่นะครับ
สีน้ำเงิน 201 เมตร
นี่
นี่
รอจับได้
ครับ
เนาะก็
ฮะ
<laughs> แจ้งตำรวจมาจับได้นะครับรถเสร็จเมื่อไหร่เนาะเอาละ
เฮ้ยมาได้ เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้รอชมได้เลยครับ
ก็ นะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็เอาไปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันนะครับหากถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ